ชุดท็อป สวัสดีครับก็สวัสดี FC เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับสวัสดีตอนเที่ยงนะครับวันนี้ออกมาเที่ยง เมื่อเช้าออกมาดูแล้วรอบหนึ่ง ปลาลอยใต้สะพานนะครับ ก็มากับง่ามอัคคีรอกสไนเปอร์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเคลียร์สายก่อนนะครับ เคลียร์สายออกไปนะครับเดี๋ยวมันแห้งติด เราไม่ได้ยิงนานแล้วคนที่ยิงประจำก็ ไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะครับส่วนผมอาทิตย์หนึ่งยิงครั้งหนึ่ง ก็เคลียร์สายออกก่อน ปลาออกนอกแล้วแต่ว่า ลมแรงสิครับ ลอยเต็มเลยครับ จะเอาขาลงเท่านั้นแหละครับหาย นี่ผักบุ้งขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมนี่ถ้ามันลอยอยู่ปลายผักบุ้งนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ บอกแล้วถ้ามันลอยอยู่ปลายผักบุ้งระยะนี้ ไม่รอด น่าจะเป็นตะเพียนนะครับ ครับ ไซส์สวยๆนะครับ ชุดท็อปนะครับ สไนเปอร์อัคคีนะครับ เห็นตัวขาวๆครับ อ้าว นี่ครับ เจอสปานินน้อย เรียบร้อยครับเห็นขาวๆยิงเลย ตัวเล็กหลายตัวก็ได้แล้วครับนาน ถือเสย ครับ ถือเสย นี่ครับไม่ต้องจับปลานะครับนี่หย่อนลงไปเลย นี่พอหย่อนเสร็จนะครับ กระตุกเชือกหลุดปั๊บนี่ครับ ก็ มัดนะครับ มัดห่วง เรียบร้อยครับ ยิงต่อได้เลย ใหญ่สุดแล้วนี่ <laughs> หาบักโดนนะครับ <laughs> สู้พร้อม โอ้ ใหญ่ครับ โอ้ใหญ่ครับ ทอด คุณครับรออยู่คุณครับคุณ ตัวใหญ่หรอก เดี๋ยวรถจะมานะครับ จอดกลางถนนเลยครับมันไม่ทันนะครับมันไม่ใช่ทางที่ผมถนัด ครับก็ จัดไปหนึ่งครับหนึ่งแต้ม นี่ครับ สวยๆหลังสนามบินนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะบ่าย 2นะครับ ก็จะกลับไปส่งของนะครับยิงเสร็จ